รู้สึกภูมิใจค่ะ เป็นการทดสอบความสามารถอย่างหนึ่งค่ะ
มงคลที่หนึ่งค่ะ ไม่คบคนพาล เพราะว่าตั้งแต่หนูอ่านหนูเพิ่งรู้ว่าคนพาลเป็นยังไง และพาเราไปด้านเสื่อมเสียกี่ด้านบ้างค่ะ
ปัญหาเด็กในปัจจุบันเราก็เห็นแล้วว่ามันมีปัญหาหลายอย่างมากมายนะครับ การสอบธรรมะทางก้าวหน้าก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กได้ และก็ผมมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ที่ยั่งยืน เพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็จะแก้ปัญหากันไป นะโดยวิธีหลายหลายหลายวิธี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาปลูกฝังตั้งแต่ที่เขายังเล็กอยู่ยังเป็นเด็กอยู่ ผมว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ยั่งยืนและมั่นคงในอนาคต พระพุทธศาสนาจึงมีส่วนสำคัญมากในการที่จะหล่อหลอมให้เยาวชนของเราเป็นคนดีของประเทศชาติ และก็เป็นพลเมืองที่ดีของโลกด้วยครับ
ในสิ่งซึ่งพวกเราร่วมกันทำ เป็น
ได้เรียนรู้ในเรื่องของมงคล สามสิบแปด ประการนะคะ แล้วก็ได้นำมาสอบธรรมะทางก้าวหน้า แล้วเด็กๆเนี่ยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นเด็กดี เป็นคนดีของพ่อแม่ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครู
ก็อยากจะกราบขอบพระคุณทางหน่วยงานนะคะที่ได้มีกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กๆนั้นเข้าร่วมในการแข่งขัน ตัวเด็กนักเรียนเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะเข้าร่วมในการแข่งขัน แล้วก็สอบเขาจะอ่านหนังสือเตรียมตัวของเขามาอย่างดีค่ะ เป็นการส่งเสริมที่ดีมากค่ะ
ด้วยรอยยิ้มอันสดใส จากทุกใจมารวมพลัง ก้าวต่อไป อีกสักครั้งสู่ความหวังที่เราตั้งใจเป็นตำนานที่ทำให้ฉันและเธอได้จำวันนี้ไว้ สร้างคนสร้างเยาวชนไทยให้ดีงาม สร้างคนสร้างเยาวชนไทยให้ดีงาม สร้างคนสร้างเยาวชนไทยให้ดีงาม